สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับ Chillifit Channel เช่นเคยนะครับวันนี้ไม่ได้จะมาบอกว่าท่า Squat เนี่ยทำยังไงแต่วันนี้จะมาบอกว่าทำไมคุณควรจะต้องทำท่า Squat ครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดพูดถึงท่า Squat นะครับเราคงได้ยินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วล่ะว่า squat jump ใช่ไหมครับจริงๆมันเพี้ยนมาจากคำว่า squat เนี่ยแหละครับแต่ว่าไอการที่จะมานั่งบอกว่าเฮ้ย squat ทำยังไงนะเข่าไม่เลยปลายเท้าเข่าเลยปลายเท้าได้เอาก้นขึ้นเอาก้นลงอันนั้นเนี่ยผมมองว่ามันหาได้ทั่วไปครับดาดดื่นดังนั้นก็เลยจะเอาข้อมูลเนี่ยที่มันควรจะเป็นคำถามจริงๆว่าควร squat ไหมคือถ้าถามส่วนตัวนะครับคือผมเป็นคนที่ squat ค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วแล้วก็ squat มาตั้งนานตั้งแต่ squat ผิดจน squat ถูกจน squat น้ำหนักน้อยไปน้ำหนักเยอะ blah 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 อะไรก็ตามนะครับความเห็นส่วนตัวก็คือคุณควรจะต้อง squat นะครับทำไมถึงควร squat เดี๋ยวจะบอกให้ฟังง่ายๆ3ข้อข้อที่1นะครับ squat เป็นท่าพื้นฐานของการออกกำลังกายดังนั้นคำว่าพื้นฐานเนี่ยด้วยชื่อมันนะมันก็บอกไว้แล้วมันเป็นพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณยังทำท่าพื้นฐานไม่ถูกเนี่ยคุณไม่สามารถ squat น้ำหนักได้ในระดับหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเท่าน้ำหนักตัวเองนะครับคุณไม่จำเป็นต้องไปทำท่าอื่นแล้วคุณอย่าเพิ่งข้ามไปทำท่าอื่นการที่คุณข้ามไปทำท่าอื่นเนี่ยมันแปลว่าคุณข้ามพื้นฐานไปดังนั้นถ้าคุณข้ามพื้นฐานไปเนี่ยคุณก็ไปได้ไม่ไกลครับเพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องฝึกท่า squat ให้ดีมีทักษะการนั่งลงลุกขึ้นแบกน้ำหนักได้ในระดับหนึ่งแล้วอะไรที่คุณไม่ทำเป็น step 1 2 3 4เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณบาดเจ็บได้ง่ายในเมื่อท่า squat นะครับคุณยังไม่สามารถแบกน้ำหนักนั่งลงไปแล้วลุกขึ้นมาได้กับการเคลื่อนไหวที่ simple แค่นี้คุณยังทำไม่ได้แต่คุณอยากจะข้ามไปทำแบบท่าที่มันเวอร์วังอลังการเนี่ยมันก็มีโอกาสเสี่ยงที่คุณจะบาดเจ็บมากกว่าเพราะฉะนั้นเราควรจะเอาพื้นฐานนะครับให้เก่งให้ถูกก่อนแล้วค่อยไปทำท่าที่ยากๆครับถัดกันไปที่ข้อที่2นะครับ squat เป็นท่าที่เผาผลาญพลังงานเยอะครับทำไมถึงเผาผลาญพลังงานเยอะเพราะว่า squat เนี่ยการที่คุณแบกน้ำหนักเอาไว้ได้นะครับมันจะต้องใช้กล้ามเนื้อหลายๆมัดของร่างกายนะครับเกือบจะทุกส่วนของร่างกายเลยก็ว่าได้แล้วการที่คุณใช้กล้ามเนื้อหลายๆมัดนะครับมันก็แปลได้ว่าคุณใช้พลังงานมากมากแค่ไหนมากกว่าการที่คุณไปทำท่าที่ใช้ข้อต่อเดียวนะครับอย่างเช่น bicep curl หรือว่าจะเป็น tricep extension อะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้มันใช้แค่จอยใช้ข้อต่ออันเดียวเทียบกับท่า squat นะครับที่ต้องใช้ทั้งหัวไหล่ทั้งสะโพกทั้งเข่าทั้งข้อเท้านะครับพวกนี้ใช้พลังงานมากกว่าอยู่แล้วดังนั้นถ้าเป้าหมายของคุณนะครับอยากให้มีหุ่นที่ดีขึ้นคุณควรจะทำท่าที่ใช้พลังงานเยอะๆครับข้อที่3นะครับท่า squat นะครับเป็นท่าที่ในระดับโลกหรือว่าในระดับอินเตอร์เนี่ยเขาเอาไว้บ่งบอกกันว่าใครแข็งแรงกว่าใครเรากำลังพูดถึงความแข็งแรงกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นความแข็งแรงเนี่ยมันก็คือคุณสามารถแบกน้ำหนักได้มากแค่ไหน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
การที่คุณเอาน้ำหนักมาวางไว้บนบ่าเนี่ยหนักมากๆ แล้วคุณสามารถนั่งลงไป แล้วก็ลุกขึ้นมาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ มันบ่งบอกว่าคุณมีกล้ามเนื้อ core body หรือว่ากล้ามเนื้อ lower body ที่แข็งแรงครับ และคนที่มีกล้ามเนื้อ core และ lower body ที่แข็งแรงนะครับ จะสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาการยกของการเล่นกับลูกเล่นกับหลานเนี่ยเราสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยก้มลงไปนิดเดียวผิดจังหวะก็เจ็บแล้ว สมมุติว่ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าเกิดคุณแบกน้ำหนักสัก 80 กิโลกรัมอยู่บนบ่าเนี่ยแล้วคุณสามารถนั่งลงไปแล้วลุกขึ้นมาได้แบบไม่เซไม่อะไรไม่เจ็บเข่านะครับการที่คุณจะไปเล่นกับลูกอุ้มลูกที่ 10 กิโล 15 กิโลขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ย่อมมีโอกาสบาดเจ็บน้อยลงถูกไหมครับหรือว่าแม้กระทั่งจะเป็นการที่แบบไปห้างเคยเข็นรถซ้อนคันไหมครับอย่างรถเล็กๆบางทีมันก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมแต่พอเป็นรถอันใหญ่ๆเนี่ยบางทีเราก็เข็นไม่ค่อยไปนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ squat ได้น้ำหนักในระดับนึงเนี่ยคุณจะพบว่าเฮ้ยการเข็นรถไม่ว่าจะคันใหญ่แค่ไหนเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณยกเว้นรถ10ล้อเนาะดังนั้นที่ผ่านมา3ข้อนะครับน่าจะเป็นเหตุผลที่เพียงพอแล้วในการที่จะบอกว่าทำไมคุณควรถึงจะต้องทำ squat จริงๆเหตุผลมันมีมากกว่า 3 ข้อตั้งเยอะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ squat ที่หนักที่สุดในโลกนะครับ แต่ในประสบการณ์นะครับ คนที่ squat ได้หนักจะเป็นคนที่แข็งแรง แล้วก็เป็นคนที่ทำท่ายากๆได้ เป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วประสบผลสำเร็จนะครับ อยากจะฝากไว้แค่นี้ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมไปฝึกท่า squat กันให้ดีนะครับทำให้มันถูกต้อง แล้วคุณจะพบว่าการออกกำลังกายของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลย ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ แชร์ให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่รอบหน้า สวัสดีครับ